คือก็แบบคาดหวัง แอบคาดหวังนะเนี่ย เพิ่งจัดมาเลยเนี่ย 729ใช่ปะ ก็ คาดหวังสุดๆ แบบโคตรๆแบบว่า คือกาชาไม่ได้สุ่มนะ แต่อยากได้ตัวโคตรเลยแบบว่าเนี่ย เห็นตัวด้านหน้าแล้วรู้สึกแบบ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวผมส้มๆเนี่ย ใส่หน้ากากครึ่งเดียวเนี่ย ฉลอง2 ปีเนี่ยคุโรสกิอิจิโกะวสันต์ฮอลโลเนี่ย รู้สึกแบบ <sighs> โอเค มาเรามาดูกันว่า จะรุ่งหรือจะร่วงขอให้รุ่งแล้วกัน กดผิดไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกาชาสตาร์คค่อยมาว่ากัน สตาร์คนะ เดี๋ยว มาทั้งทีรอมานานแสนนาน มาเล่นเกมนี้เพื่อสตาร์คเลยนี่แหละ แต่ตัวที่เราจะ ปล่อยไปไม่ได้เนี่ย5 ปี Anniversary WOT มา ขอร้อง บัง ใคร
安心しろ。僕は味方だ。
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
คุย
What the fucking shit guy ตัวคัดสรรหน้าตู้มึงเนี่ย ซาราคิเคมบาจิ ใครกะ ไอหัวโล้นๆ แล้วก็มีอิซึกายะด้วย อิจิโกะด้วยนะ แล้วนี่มันตั๋วคัดสรรยังไงวะ คือแบบ แพ็คคัดสรร ฉลอง5 ปีอ่ะ แบบ ฮะ กูไม่ได้ตัว drop rate ด้วยซ้ำอ่ะ แบบ คือ no thinking มากๆ แบบ what the fuck มากๆอ่ะ แบบ แบบ มัน จะว่ายังไงดี อธิบายไม่ถูก แต่ก็ <sighs> รู้สึกเหนื่อยจิตเหนื่อยใจจังเลย ไหนวะ อิชิดะ มันดีไหมเนี่ย สีแดงเนี่ย เป็นรู้สึกมันจะเป็นร่างตอนโตแฮะ น่าจะเป็นอยู่ในภาคฟูลบิงของอิจิโกะนะตอนโตใช่ไหม
安心しろ。
僕は味方だ。
<sighs> รู้สึกเหนื่อยจิตเหนื่อยใจจริงๆเลย อุตส่าห์ยอมสละ 700 จากที่ตอนแรกว่าจะไปเติมนารูโตะก็ โอ้ ตายตายตาย เนี่ยแพ็กเกจตัวละคร เปิดตัวแพ็กเกจตัวละครเนี่ย บรรจุ5ตัวละคร5ดาว ทำลายขีดจำกัดสูงสุดเลเวล80 ลูกแก้ววิญญาณโฮเงียคุปลดกุญแจ ก็ซื้อไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย แพ็กเกจตัวละครเนี่ย ก็นี่เนี่ย คุโรสกิ อิจิโกะ มา ฮะ วันที่ 28 พฤษภาคม 2 ไอ้สัตว์ กูซื้อผิด เวรกรรม กูซื้อผิด กูซื้อผิด อ้าย อ้ายต้องรอบ่ายสอง ไอ้เจริญเลยกูก็ อ้าย ไอ้ไอ้ไอ้ แม่งอีกแล้วอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาไปรวมกับคลิปตอนบ่ายสองแล้วกัน โอเค ไป แบบ ก็โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก็ คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงต้นคลิปที่ได้ดูไปมันเป็นของ ช่วงเมื่อเช้า ช่วงตอนเช้าก่อนที่ผมจะมาอัดในตัวนี้ก็คือช่วงหลังของคลิปนี้นะครับผมก็ คือตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มแปดนาทีละก็ คือเอาจริงๆอ่ะเมื่อเช้านี้คือแบบไม่ได้อ่านให้ดีเอง ไม่ได้อ่านดูให้ถี่ถ้วนอะไรแต่เนี้ยอะไรก็ เลยเป็นเรื่องที่บอกเลยว่าผิดพลาดได้โง่มากแล้วผมเสีย 729 บาทไปแบบมันเสียหักภาษีแวตด้วยก็โดนไป 753 บาทนะก็ <laughs> แบบเอ้ย what the fuck แบบ นั่นแหละผมก็จะโดนด่าโดนโง่โดนด่าก็โดนว่าก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าโง่เองนะผมก็ คือ <laughs> พูดไม่รู้ยังไม่ผิด <laughs> หรือกูผิดวะก็อะไรนะผม ก็ไปเยอะละ สำหรับตอนนี้ก็ มันมาแล้วนะสำหรับแพ็กเกจตัวละคร ซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านดูให้ถี่ถ้วนเองนะ เดี๋ยวขอไล่ในส่วนตรงนี้ก่อนที่จะไปแพ็กเกจนะ ก็อย่างแรกก็ปัจจุบันอัปเดตเป็นแพ็กเกจตัวละคร แล้วก็เป็นเพิ่มตัวละครเกิดใหม่สำหรับตัว สกิชิมะนะครับผม แล้วก็เบียคุยะ ส่วนอีกตัวนึงเด็กติดเกมผมลืมชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ตู้สตาร์ค ตู้ เป็นสตาร์คอะไรนะ มีสตาร์ค มี อาโรนิโร มีซาเอลพอลโล มันก็มีชื่อบอกอยู่นี่หว่า กูจะพยายามนึกทำไมวะ <laughs> มันมีชื่ออยู่ด้านหน้าเลยนี่ แล้วก็มีกิจกรรมโจมตีฉับพลัน การันตีตัวละคร5ดาว1ตัว หมุน10ครั้งเป็นตู้นะครับผม แล้วก็มี เป็นเนื้อเรื่อง story ใหม่ของ The Machine Society โคบาเหรอ โคด้ามันตัว D ตัว B วะ ช่างมันก็คือ The Machine Society นั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีตู้สำหรับตู้กาชาเริ่มบุกเบิก The Bud Warfare นะครับผมก็หมุนต่อเนื่อง10 ครั้ง step 1 61 นะครับผม ลดเหลือ 50 นะครับผมก็จากปกติแล้วที่ step ที่ 6 เนี่ยที่มันเป็น step เริ่มต้น 1 61 เนี่ยจากที่เริ่มที่ 250 ใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็นแค่ 50 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ การันตี 5 ดาวสำหรับตู้อิชิดะนะผมเข้าร่วมต่อสู้ขีดจำกัดนะครับผมเป็นต่อสู้ดันกิจกรรมกิจการเสริมพลังเก็ตรางวัลพิเศษแล้วก็มีตู้หมุน step 10 ครั้งฟรีก็ตัวนี้จะหมุนวันละครั้งนะผมซึ่งผมน่าจะเคยให้ดูไปแล้วแหละแล้วก็เป็นกิจกรรมชวนเพื่อนมาแล้วก็รับลูกแก้วตามนี้โอเค คือหลักๆพระเอกในวันนี้มันก็คือไอ้ตู้นี้นะผมซึ่งมันไม่ใช่ตู้มันเป็นแพ็กเกจผมก็ งงเอ้ยตอนแรกคือผมนึกเลยว่าเฮ้ยมึงเป็นตู้ป่าวะแต่เรามาดูดีๆอ้าวแพ็กเกจตัวละครอ๋อ เป็นแพ็กเกจให้ซื้อใช่ไหมแบบได้ตัวละซื้อแล้วได้ตัวเลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยดูดิอ๋อมันมีลูกแก้วบวก144อันบวก22นะฮะเป็นของแถมมันก็ได้คุโรสกิได้หินฮุยคู่คูณ3ได้ของอะไรแบบนี้ผมก็เอ้ยไม่เป็นแพ็กเกจว่ะผมก็คิดอยู่ว่ามันคงซื้อเป็นตัวได้เลยแบบนี้เพราะผมก็เคยเห็นอยู่นะทีนี้ผมก็เลยลองเข้าไปดูที่แพ็กเกจแต่ตอนนั้นมันยังไม่มาไงมันยังช่วงเช้าอยู่ตอนนั้นผมนั่งอัดอยู่ประมาณ10 โมงนะ9 โมง 10 โมงนี่แหละ อ้าวเวรกรรมเฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะ มันบอกว่าอะไรอะ รีเซ็ตระบบเติมเงินกลับไปที่ค่าแรก ในค่าแรกเริ่มไม่สำเร็จ What the เอ้ยกูมาเพื่อจะเติมนะเฮ้ยเกมมึงทำไมทำอย่างนี้อะครับ เกม เฮ้ยอย่างนี้มันไม่สวยเท่าไหร่นะ เอ้ากรรมทำไมล่ะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผม <coughs> โอเคกลับมาละคืออย่างนี้นะครับผมนะสังเกตได้ว่าเพชรผมเพิ่มขึ้นเพราะผมซื้อแพ็คแล้วนะคืออย่างนี้ผมลองเข้าดูแล้วนะผมหลายรอบมากเลยว่าไอตัวร้านค้าเนี่ยมันเข้าไม่ได้ฮะมันขึ้นเนี่ยรีเซ็ตระบบเติมเงินกลับไปเป็นค่าแรกเริ่มไม่สำเร็จนะครับมันขึ้นอย่างนี้นะผมก็เลยลองเข้าตัวบัญชีเอาตัวบัญชีของผมเนี่ยที่มันมีอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ยผมลองเข้าใน iPad ดูก็ผมก็โอเคเข้าได้ก็เลยซื้อผ่าน iCloud แทนก็เลยโอเคได้มาแล้วสำหรับตอนนี้สำหรับตัวคุโรซากิอิจิโกะนะครับผมฉลองครบรอบ 2 ปีที่เป็นร่างภาษาแรงดันวิญญาณซึ่งตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ในเนื้อเรื่องนิยายของทาง คนที่เป็นคนเขียนเรื่องบีเนี่ยเป็นคนทำขึ้นมานะผมซึ่งก็ไอตัวละคร SP ต่างๆที่มันเป็นตัวละคร special นะครับผมที่ในเหล่าอารันคาทั้ง 10 ตัวนั้นน่ะนะครับผมก็เป็นดีไซน์ใหม่ที่มาจากตัวนิยายนะครับผมที่เป็นดีไซน์ก็วนไปวนมาอย่างนั้นแหละเอาเป็นว่ามันเป็นดีไซน์ที่ทางตัวของคนเขียนอ่ะเขาทำมาให้สำหรับเกมนี้โดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็มันก็ ลิงก์ไปถึงว่าคือมันเป็นเนื้อเรื่องของภาคพันปีนะผมเป็นเนื้อเรื่องไอ ถ้าเกิดพูดถึงก็คือเป็นตัวของอุนคิโอล่าไอร่างอีกาสีเขียวๆนะครับผมนะ ร่าง ไหนเอ่ย ใช่ร่างนี้ครับผมไออุนคิโอล่าร่างนี้ผมถ้าตามนิยายเนี่ยมันก็คือจะเป็นร่างในภาคสงครามพันปีซึ่งจะเป็นช่วงที่อิจิโกะได้พลังของควินซี่มานะผมก็คือจะเป็นอิจิโกะร่างควินซี่นั่นเองที่มันจะเป็นธนูสีฟ้านั่นแหละนะผมนะสู้กับตัวของอุนคิโอล่าร่างนี้และอิจิโกะฮอนโลร่างขาวเนี่ยก็ได้แยก เอกเทศออกมาจากร่างของอิจิโกะมาเป็นตัวละครของตัวเองก็คือเป็นตัวของอิจิโกะร่างขาวที่เป็นแบบเป็นร่างใส่หน้ากากสีดำและตัวชุดขาวแบบในเกม Bleach Mobile 3D แล้วผมนะก็มาจากเกมนี้นะครับผมซึ่งก็ไอ้ต่างๆนานาเนี่ยก็คือหลายตัวเนี่ยจะเป็นตัวรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ของทางตัวของคนเขียนที่เขาเป็นคนทำให้กับเกมนี้นะครับผมซึ่งคนที่คอยดูแลกำกับเกี่ยวกับการทำตัวละครและออกแบบโมเดลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคนเขียนเองที่คอยมาควบคุมกำกับนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ผมก็จัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมในราคา 729 บาทนะผมบวกภาษีแวตก็ 750 นะครับผมแล้วก็มันอัพมาให้ถึงเลเวล 80 แล้วที่เหลือก็คือเราต้องไปทำการอัพเพิ่มในส่วนของตรงนี้แทนนะครับผมซึ่งผมว่าผมมีหน้ามีพอนะ ผมขออัพตรงนี้ให้ชัวร์ก่อนถ้าตรงนี้มันตันก็ดี ตันไหมตันโอเค แล้วก็จะได้อัพที่เหลือลง ทีนี้จะขาดสีส้มกับสีแดงงั้นเดี๋ยวผมไปลงสีแดงตัวละครนี้เป็นตัวละครสายสีฟ้านะครับผมซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าแต่ละสายมันอะไรกันบ้างนะครับผมเพราะว่ามันจะต่างจากมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็มันจะมีอะไรนะพลัง มีปัญญาพลังจิตมี พลังกายอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวเอาจำได้ครบแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันนะครับผมก็อาจจะพูดเบาๆหน่อยก็ขอประทานโทษด้วยเดี๋ยวสายสีฟ้าเซตทีมฟ้าใหม่ก่อนทีมฟ้าผมตัวละครลง เดี๋ยวเอาตัวของอิจิโกะมายืนแทนคุณอุชิดาเกะแล้วก็เอามาแทนตัวนี้ ก็ ผมก็ เนี่ยอิชิดะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะเพราะว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาทรงไหนยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยนะครับผมตัวละครหลายๆตัวเนี่ยก็พยายามปั้นเพื่อจะเอาเพชรก่อนตอนนี้ก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะอาจนั่ง stream live แล้วก็ทำไอตัวสีดาวให้ครบหมดก่อนเพื่อจะได้เอาเพชรมาลงกับตู้สตาร์กนะว่าจะเอาสัก 3,000 กว่าเพชรก็น่าจะล้างตู้อะถ้าเกิดได้ก็ดีครับผมแต่คือหลักๆผมหวังว่าอยากได้สตาร์กนะเพราะว่า <coughs> ตอนตัว PV ปล่อยของจากทางเกมอะที่มันปล่อยมาเมื่อประมาณ 7-8 เดือนก่อนอะตั้งแต่ช่วงตู้แรกๆก่อนที่ว่าไอตัว SP ชุดแรกจะมา เอาง่ายๆว่าประมาณว่าช่วง ที่เป็นอุนคิโอล่าร่างเขียวมาตัวแรกนะผมตอนนั้น PV ปล่อยมาแล้วก็ ตัวอื่นๆก็เริ่มตามมา แต่คือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสตาร์กอะมันเพิ่งมานะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมตอนแรกผมนึกว่าไอ้พวกสตาร์ค อาร์มาดิโลอะไรพวกนี้เนี่ย คือมันมากันครบเรียบร้อยแล้ว อารันคาเนี่ยมาครบ10ตัวแล้ว อาโรนิโล สตาร์ค หรือว่าซาเอลพันโลที่มันเป็นร่างพิเศษ special เนี่ย ผมนึกว่ามันมากันครบแล้ว มาเป็นตู้ให้สุ่มกันหมดแล้ว นึกว่ามีกันหมดทั้งเซิร์ฟแล้ว แต่ว่าที่ไหนได้ก็ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ตู้เนี่ยมันเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับผม ผมก็ หรือว่ามันมาแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือใครที่เป็นผู้เล่นเก่าทราบข้อมูลก็บอกด้วยนะผมพอดีผมไปดูข้อมูลมาจากอีกช่องนึงนะ เขาบอกว่ามันเพิ่งมาครั้งแรกผมก็เลยว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่รู้ก็บอกกันด้วย แต่ผมก็เอาเป็นว่าผมมาเล่นเกมเนี่ย ผมหวังตัวละครแค่3ตัว ตัวแรกก็คือสตาร์คร่างนี้แล้วผมนะ ตัวที่2คืออิจิโกะร่างมุเกนสึ แล้วก็ตัวที่3จะเป็นอิจิโกะร่างนั่นแหละผมผสานฮอลโล ก็จะเป็นผสานแรงดันวิญญาณนะผมตอน นั่นแหละนะผมนั่นก็โอเค เดี๋ยวผมก็ขอ เอาเป็นทีมนี้ เดี๋ยวอัพเลเวลให้มันตัน100ก่อนดีกว่า ตัน100เลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บชิ้นส่วนส้มกันสักรอบนึงแล้วกันจะได้ test skill ด้วย ไอหินนี่ผมก็ใช้หมดเกลี้ยงเลยอะ ที่จริงจะไปเล่นเก็บเอาก็ได้ แต่ผมก็ดันใช้หมดเลยนะครับผมเอาไปลงกับอะไรนะ ซุยฟง โอเค ไปเก็บสีแดงก่อนแล้วกัน มาสักรอบหนึ่งนะครับผม ก็ไอตัวนี้เป็นตัวที่ผมถ้าให้จัดเรียงลำดับนะ ตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้มี3ตัวนะผมก็คืออิจิโกะร่างมุเกนสึนะครับผมอันดับเอ้ยไม่ใช่ดิ อิจิโกะร่างเนี่ยร่างผสานแรงดันวิญญาณเนี่ยร่างแรกเลยให้ที่1นะผมในดวงใจสำหรับเกมนี้ แล้วก็อิจิโกะร่างมุเกนสึให้ที่2แล้วก็สตาร์คให้ที่3นะแต่ที่จริงอ่ะมุเกนสึกับร่างนี้ผมให้เท่ากันเลยนะ แล้วก็ให้สตาร์คกันที่2สตาร์คเป็นอีกตัวนึงที่ผมชอบมาก เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน โอเค การตีปกติเหรอ โอ้ มีการตวัดดาบออกไปด้วย เป็นคลื่นแรงดันวิญญาณเนาะ อ๋อ มาเดี๋ยวดู skill หน่อย <coughs> skill แรก เจสสิกะเทนโช skill 2ไอรู้สึกไอ skill แทงเนี่ย พุ่งไปแทงนี่ผมรู้สึกเหมือนจะเห็นมีทุกร่างเลยนะ อิจิโกะเนี่ย นะ ก็ โอเค ชอบจัง ร่างนี้ นี่อย่างเท่เลย skill 3 โอ้ เป็นคลื่น แรงดันวิญญาณ รู้สึกโดนใจอยู่ดีครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมชอบอันดับหนึ่งเลยในเกมนี้นะผมก็ แล้วก็รองมาก็เป็นมุเกนสึ แล้วก็สตาร์คนะผมร่างนั้นนะ
見せてやるぜ、俺の力のすべてを。この一振りで片をつける。月牙天衝。
紅姫は。
เอ้ยเบนี่ไม่ ยังโหดไม่แต่ผมยัง คือตอนนี้ผมกะแล้วว่าผมจะปั้นร่างนี้เอาให้แบบสุดๆ แล้วผมจะเอาให้แบบถึงที่สุดเลยสำหรับร่างนี้นะ ก็ โอเคนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปตัวนี้ละกันนะผมก็โทษทีแล้วกันสำหรับในช่วงแรกคือผมไม่ได้อ่านจริงๆนะไอตัวกิจกรรมว่าอ๋อมันเป็นแบบต้องเติมเอ้ยต้องเป็นแบบ เติมไอรู้ว่าเติมแต่ว่าคือผมไม่รู้ว่าแพ็กมันยังไม่มามันมาตอนบ่ายสองผมก็เลยเสียฟรีไปเลย750ซึ่งจะบอกว่าเสียฟรีไหมสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าผมเสียฟรีนะครับผมคือเพชร440กว่าเม็ดเนี่ยผมหาแป๊บเดียวเนี่ยผมปั้นสีทองอันเนี่ยสมมติผมไปที่จุดตีแล้วผมก็เอาตัวละคร2ตัวสีทองมาปั้นให้เวล100เนี่ยผมก็ได้ละ101ผมเอามาสักตัวหนึ่งผมได้150ละผมรู้สึกว่าเติมไป750บาทเนี่ยไม่คุ้มเลยถึงจะได้ไอ อะไรนะอิชิดะมาผมก็ ยังไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าไอตัวนี้เพราะยังไม่ได้ลองเล่นมันนะผมก็เอาเป็นว่าดีไม่ดียังไงก็ลองบอกมาแล้วกันผมก็ยังไม่ได้เล่นมันเลยนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมติอะไรยังไงก็บอกมาได้นะผมก็ค่อนข้างเอออานิดนึง <laughs> นะผมเอาเป็นว่าก็มือใหม่นะครับผมมือใหม่จ้าเลยนะผมไม่ค่อยใฝ่หาอะไรมากในเกมนี้เล่นเฉพาะแค่ตัวที่ตนเองชอบนะผมสุ่มเฉพาะตู้ที่ตนเองต้องการนะผม over acting เกินไปต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมก็ เอาเป็นว่าตั้งแต่ตอนนี้ผมก็จะ drop ลงมาละเอาให้มันอยู่ในระดับพอดีให้มันเป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้างนะครับผมนะสำหรับตอนนี้ก็ ถ้าเผื่อมีคนจะถามว่าไอเซนผมเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ไอเซนผมเนี่ยตอนนี้ก็ปั้นมาแบบ ใส่อาวุธครบแล้วครับผมแล้วก็ตัวละครลิงก์ก็ไอสำหรับคนเรื่องตัวละครลิงก์เนี่ยผมก็ถ้าเกิดใครเคยดูผมก็บอกไปแล้วว่าผมจะปั้นให้ครบทุกตัวก่อนนะไอตัว5ดาวเนี่ยจะปั้นให้หมดก่อนให้มันเป็นลุงให้ครบก่อนตัน200ให้หมดทุกตัวเลยผมถึงจะค่อยๆเอามาไล่ลิงก์นะผมเพราะตอนนี้ผมก็ไม่มีกะว่าจะไปลงดันไปอะไรนะก็ไม่มีอะไรมากนะผมแต่ว่าเกิดใครมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการลิงก์ตัวละครได้ก็บอกมาได้แล้วกันผมวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับการสุ่มตัวสตาร์คนะครับผมนะก็จะเกลือไม่เกลือก็รอดูกันนะกันนะครับผมหวังว่าจะไม่เกลือนะขอสตาร์คเถอะครับนะครับมีอยู่แค่3ตัวนี่แหละหน้าตู้นะ <laughs> วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีบ๊ายบายค่อยๆตายกันผมเจอใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย